โอ้มีเงินเยอะมากกระเป๋าสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ
YimYam TV สวัสดีค่ะ หนูยิ้มหนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่น robot พ่อบอม
<laughs>
เป็นเครื่องหยอดเหรียญเติมให้หยอดเหรียญพ่อบอม
วันนี้จะให้พ่อบอม เป็นเครื่องหยอดเหรียญสำหรับหนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มมีเงินหรือยังคะ ว้าวดูกระเป๋าหน่อยโว้
แล้วก็ทำตามคำสั่ง
เงินหล่นเต็มเลยของหนูยิ้มโอ้กระเป๋าสตรอเบอรี่ด้วยนะคะทำเองด้วยนะสวยมากๆเลยของหนูแย้มเป็นกระเป๋า candy แต่โว้มีเงินเยอะมาก นี่ให้พ่อบอมเล่นตามใจของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็จะหยอดเหรียญให้พ่อบอมแล้วก็ให้พ่อบอมเล่นอะไรก็ได้กับหนูยิ้มหนูแย้มนะใครจะหยอดเหรียญเป็นคนแรกหนูยิ้มเอามา
คนละ
1 บาทหนึ่ง
30 วิ ต่อ1 บาท
โอ้ยมันก็
30 วิต่อ1 บาทไง
1 บาทต่อ3 วิ ล้อ <laughs> เล่นนะ
แปลงร่างละ
หยอดเหรียญก่อนเอาเงินไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องการให้ทำอะไรครับ
ไปแต่ละประเทศค่ะ
ไปเที่ยวแต่ละประเทศเหรอครับได้ครับผม
ไปประเทศญี่ปุ่นค่ะเครื่องบินจีน
เตรียมตัว ชุบมา ตา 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 ตอนนี้เราขอจอดพักก่อนนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับผมประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวขอตรวจโควิดหน่อย อุณหภูมิ36คุณไม่ป่วยครับผมเชิญครับ
ตุ้ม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 
Welcome to Tokyo ถึงแล้วครับผม
Thank you.
Bye
Bye.
โหเป็นไงบ้าง
สนุก
โหบินมาเที่ยวนี้เธอก็เล่นหิมะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเล่นหิมะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะโอเคไหม
พ่อมาเดี๋ยวยิ้มเดินไปก่อนก่อน ประเทศอะไรไกลกว่าประเทศญี่ปุ่น
มีเยอะเลยครับ
อะไรล่ะ
ประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม
โอเค
ขอดูพาสปอร์ตหน่อยครับ ชื่ออะไรครับเด็กหญิงนะครับ
พระพุทธเจ้าชีวิต
โอเคครับผม ฟัง ขณะนี้มีเมฆมาก กรุณารัดเข็มขัดด้วยครับ เรากำลังจะถีบตัวส่ง ไปดูใบก่อน ขอตรวจโควิดหนะครับ ติด คุณมีอุณหภูมิสูงหรือเปล่า คุณมีน้ำมูกหรือเปล่าครับผม พร้อมจะไปสหรัฐหรือยังครับ
พร้อม
สไลเดอร์ลงมาเลยครับ
ขี่คอหน่อยขี่คอ ขี่คอ เอาขี่คอ
ใกล้ landing แล้วครับผมถึงแล้ว Welcome to USA ครับผมนิวยอร์ก วอชิงตันดีซี โอเคถึงแล้วครับ
อุ้มกลับหน่อย
ไม่ได้ครับผมคุณมีเงินหรือเปล่า
เดี๋ยวไปเอามา
ไม่มีก็พอก่อนนะครับ
ด้านหนูยิ้มค่ะไปหนูยิ้มไปหยอดเหรียญเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เครื่องให้ทำอะไรก็ได้ยินดีต้อนรับครับผม อย่าให้ทำอะไรครับ
ฉีกขา
ฉีกขา อย่างนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวจะพยายามนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยขาขาดแล้วครับเนี่ย ทำไม่ได้ครับผม เสียใจด้วยครับ เอาเงินขึ้นไปครับผมทำไม่ได้ครับ
เย้ ได้เงินคืน
หนูแย้มไปเร็ว
สวัสดีครับผมเครื่องให้ทำอะไรก็ได้อยากให้ทำอะไรครับ
เอา
สนใจบริการขี่คอไหมครับขี่ม้าครับผม ขี่ม้ารอบเมืองนะครับเที่ยวรอบเมืองลำปางครับผมเชิญครับ
ค่ะ กระปือ มีเงินอยู่ในกระเป๋านะ
ม้า
เร็ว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  เร็ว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 อีกเร็วอีกเร็ว
เหนื่อย เหนื่อย ถึงแล้วครับผมรอบเมืองแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ
ไม่แป๊บนึงขอขึ้นก่อน
ไปครับผม โอ้ยเงินตกเต็มเลยครับผม
เงินตกเต็มเลย
บาย
ตกเต็มเลย
บาย
สะพานโค้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ให้ทำอะไรครับ
สะพานโค้งค่ะ
น่าจะทำไม่ได้นะครับ โห สะพานโค้ง อย่างนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวขอทำก่อนนะครับ สอนหน่อยครับ
ยกตัวเองขึ้น
ได้แค่นี้ครับผมไม่ได้ครับผม เอาเงินคืนไปครับ ทำไมคุณทำแต่ ที่ทำไม่ได้ครับผม
ก็ฉันอยากได้เงินคืนนี้
ตามหนูแย้มบ้าง
สวัสดีครับผมก็ให้ช่วยทำอะไรก็ได้บอกเลยครับ
ขี่ช้าง
ขี่ช้าง ได้ครับผม แปลงร่างเป็นช้าง
ตุ่มตะรุมตุ่มตุ่มป๊อกตุ่มตะรุมตุ่มตุ่มป๊อกตุ่มตะรุม จะให้เป็นลูกช้าง ปีน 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 พ่อมาเป็นพ่อช้างนี่เป็นลูกช้าง ปีน
ให้ลงแล้ว หมดเวลาแล้ว
เอาอีก
หมดเวลาแล้ว
เอาอีก
หมดเวลาแล้วครับต่อคิวนะครับ
โอเค
สวัสดีครับผมให้ทำอะไรครับ
ขี่ม้า
ขี่ม้าเหรอครับ เชิญครับผม ขี่ม้ารอบเมืองเชียงใหม่ครับผม
กระดึบกระดึบเร็ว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  ถอยหลัง เร็ว ช้า ช้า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  ช้า
ถึงแล้วครับ
สลบไปเลย